ครับก็ตอนนี้นะครับทุกท่านจะได้มาชมกับ ขั้นตอนนี้เป็นเหลือเป็น ท่านสุดท้ายแล้วนะครับสุดท้ายแล้ว ของผู้ที่ ให้ ในขั้นตอนคือให้ผู้ที่ เป็นตัวแทนของแต่ละหมู่บ้านของตำบลดงน้อย ในตำแหน่ง ตัวแทนนางสงกรานต์ประจำปี มารับรางวัลหน้าเวทีเนื่องจาก เทพีของแต่ละคนนะครับ ได้ขึ้นไปอยู่บนเวทีแล้วก็หมุนเวียนกันมารับรางวัล รางวัลนี้จะเป็น พวงมาลัยนะครับจะเป็นดอกกุหลาบนะครับ ซึ่งแต่ละท่านก็ได้รับกันหมดแล้วนะครับมากบ้างน้อยบ้างก็ ถือว่าเป็นเรื่องปกติ นะครับของแต่ละหมู่บ้าน เมื่อได้รับ ดอกไม้แล้วก็จะไปยืนอยู่ประจำที่นะครับ แต่ละคนนะครับจะได้ ของรางวัลนะครับที่ทางคณะกรรมการจัดไว้บ้างแล้วก็ ทางหมู่บ้านจัดให้เองนะครับอย่างเช่น อาจจะเป็นมาลัยนะครับเป็นมาลัย เป็น เงินนะครับเห็นว่ามีแบงค์พันบ้างแบงค์ร้อยแล้วก็ แบงค์500นะครับ ก็จะเป็นมาลัยเฉยๆนะครับ มาลัยคือริบบิ้น นะครับคล้องกันมา เตรียมกันมาจากบ้านแล้วก็มา หาเอาที่ในบริเวณงานที่ทางคณะกรรมการจัดไว้นะครับ
ปลิวไปแล้วนะครับธนบัตรปลิวไปข้างล่างแล้ว
สำหรับ ที่เป็นมาลัยที่เห็นว่าบางท่านมีไม่มีอันนี้คือมาลัยก็จะเวียนลงไป นะครับ เวียนลงไปหลังจากที่ได้รับแล้ว ก็เราเวียนลงไปให้คณะกรรมการ หมุนเวียนขึ้นมาคล้องให้ใหม่ ก็จะได้คล้องกันมากๆที่หน้าเวที นะครับ ตอนนี้ก็เป็น เทพีหรือตัวแทนของหมู่บ้านนะครับตัวแทนของหมู่บ้านของตำบลดงน้อย
ใช่ใช่ใช่
ถ่ายวิดีโอ เข้าไปหน่อย เข้าไปหน่อยนะถ่ายแต่ผู้หญิงเนี่ย
ครับตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของการมอบ รางวัลนะรางวัลจะเป็นขวัญใจหรือจะเป็น ทรัพย์สินส่วนตัวที่ให้แก่กันก็ ถือว่าเป็นเรื่อง สนุกสนานนะภาคบันเทิงเนื่องจากในภาคเช้า นะทุกท่านทุกหมู่บ้านก็ได้ทำบุญกันที่ตามวัดวาอารามนะครับ แล้วก็ในตั้งแต่เที่ยงมาก็ แห่ นะทำพิธีร่วมขบวนการแห่นางสงกรานต์เพื่อจะ นำมาที่ลานนะครับลานสาธารณประโยชน์ของตำบลดงน้อย แล้วก็เป็นประลัมพิธีที่ นิมนต์พระสงฆ์แล้วก็เชิญผู้อาวุโส หรือคน อายุสูงนะครับ
ยังไม่หมดนะครับยังไม่หมด
เพื่อมารับการรดน้ำดำหัวนะครับพระสงฆ์ก็มารับการสรงน้ำพระ
ผมขออนุญาตเรียกว่าเป็นทุนการศึกษานะครับเพราะส่วนให้ญ่เกือบทั้งหมด
ครับตอนนี ขั้นตอนของที่ เทพีของแต่ละหมู่บ้านนะครับ
ทั้ง8 ท่านเนี่ยครับกำลังศึกษาอยู่เกือบทั้งนั้นเลย
ได้
นะครับบางท่านก็
มารับรางวัลหรือว่า
เป็นปีสุดท้ายแล้วจะจบการศึกษาในปีนี้ก็มีนะครับ
รับ รางวัลขวัญใจนะครับ
เป็นว่าที่บัณฑิต
เสร็จเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วว่า
นะครับก็
แต่ละคนมีประวัติอย่างไรแล้วก็
เกือบจะครบทุกท่านเลยแล้วก็เป็น เรียกว่าเป็นบัณฑิตป้ายแดงก็มีนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมแอบไป
ได้รับรางวัลอย่างไรนะครับ ตอนนี้ก็ ระหว่างที่ข้างบนนั้นจะมีพิธีการอะไรตอนนี้เรามาสัมภาษณ์กำนัน
สัมภาษณ์สดมาแล้ว ทุกท่านเลยนะครับทั้ง 8ท่านเมื่อวันฝึกซ้อม
ไกรสอนทิพวรรณนะครับว่า
กับคณะผู้ฝึกสอนของทีมงานดงน้อย
มีความเห็นยังไงในการ
อบต.
จัดงาน
ดงน้อยในวันที่ 12 13 2วันที่ผ่านมานะครับ
ประเพณีไทยโบราณของวันนี้นะครับ
ก็เป็นที่น่ายินดีตอบบ้างเพื่อเป็นการตอบโต้
ครับในการจัดงานของ
อย่างน้อยพี่น้องจะได้เห็นว่า
ตำบลดงน้อยของเราก็ถือว่าเป็นการสืบสานประเพณี
ความสามารถพิเศษของน้องๆหนูๆเหล่านี้นะครับหรือว่าความคิดความอ่านของบุคคลที่จะเป็นบัณฑิตต่อไปในภายภาคหน้า
ซึ่งมีมาแต่โบราณโบราณก็ถือว่าเป็นความสมัครสมานนะครับ สามัคคีของผู้นำครับโดยเฉพาะ
เป็นบุคลากรที่พวกเราต้องถือเป็นแบบอย่าง
ทางองค์การบริหารส่วนตำบลดงน้อยนะครับแล้วก็ ทางชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านของเราก็มี
ในความเสียสละเนี่ยเธอมีความคิดความเห็นยังไงเกี่ยวกับสถานการณ์บ้านเมืองเกี่ยวกับการปกครองประเทศเกี่ยวกับการบริหารประเทศเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญนี่ผมสมมุตินะครับ
การนะครับคิดเห็นที่จะจัด แล้วก็รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีเพื่อความสมัครสมานสามัคคีของ คนในชุมชนของเราครับผม
นี่ตั้งสมมุติฐานไว้แต่ที่คนว่า
ครับผม
ขวัญใจของเราตัวแทนของเราเนี่ยจะตอบได้ไม่ดี
นายกอำนาจประเสริฐนายกเทศบาลตำบลปากน้ำนะครับ
ไม่มีหรอกครับยังไงก็ไม่ผิดไม่มีผิดไม่มีถูกมีแต่ความน่ารักอย่างเดียว
ได้มาร่วมงานกิจกรรมของดงน้อยคือประเพณีไทยโบราณนะครับ
นะครับ
แล้วได้มีกิจกรรมมาร่วมสนุกร่วม
ประโยคหนึ่งที่ท่านนายกอยากให้เราถามก็คือว่า
สรรหา เพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมาย้อนยุคจัดงานสงกรานต์นะครับ
เวลาเราเดินทางผ่านไปไหนมาไหนเนี่ยสัญจรผ่านไปผ่านมาเนี่ย
เพื่อพี่น้องประชาชน
มันมีประโยคนึงที่ใช้คำว่า
ไม่ต้องลงทุนมากนะครับ ก็คือให้พี่น้องเนี่ยมาร่วมกิจกรรมมาขายของ
ไปดี แล้วก็มาดีเนี่ย
แล้วก็ซื้อโต๊ะ
น้องๆหนูๆลุงขออนุญาตเรียกหนูๆแล้วกันเนาะเรียกน้องๆมันเขิน
100 บาท มาร่วมกินกัน ค่าโต๊ะ 100 แต่ใครอยากกินอะไรก็มากินนะครับกิจการตรงนี้
นะ เรียกหนูๆแล้วกันน้องๆนางสงกรานต์เนี่ย
ก็ร่วมจาก อบต
กับประโยคเนี้ย
นะครับแล้วก็ผู้ใหญ่บ้าน
เราคิดยังไง
กำนัน เพื่อจะมีดนตรีมีการประกวด
เราคิดยังไงนะครับ
สนุกสนุกอย่างเงี้ยให้พี่น้องทุกคนมีส่วนร่วม
เข้าใจคำถามนะ
นะครับ ดีกว่าเราไปขายโต๊ะให้คนอื่นโต๊ะตัวละ2,700นะครับ
คำถามที่เขาเขียนไว้ว่า
เพื่อให้พี่น้องมาร่วมกิน
ไปดี
แต่เราทำแบบนี้
มาดี
ให้พี่น้องมีส่วนร่วม
ตลอดเส้นทางผ่านไปในทางสัญจรทั่วๆไป
ในการทำงานณวันนี้ และผู้นำทุกคนก็ได้มีส่วนร่วม
น้องๆเห็นภาพเหล่านี้แล้วเห็นประโยคนี้แล้วน้องๆคิดยังไงเขาหมายถึงอะไร
พี่น้องประชาชนก็มีส่วนร่วม พวกเราก็คือ เพื่อสืบสานประเพณี
เนื่องจาก
ประโยคนี้ก็คือนำมาใช้ใน
ดีๆนะครับของคนไทยของเราเนี่ยณปัจจุบันเนี่ย
ทางเข้าของตำบลดงน้อยเราพอดี
ความ
ถูกต้อง
นะคะ
รักกัน
ถูกต้องใช่ครับ
ก็เลยอยากว่าแสดงความคิดเห็นสักนิดนึง
ความรักใคร่ ในหมู่บ้านเนี่ยมันจะน้อยลง
ให้น้องๆแสดงความ
ถ้าเกิดมาใช้ตำบลดงน้อยเราเนี่ย
แต่ถ้าเรามีกิจกรรมดีๆอย่างเงี้ย
ถูกต้อง
น้องจะมีความคิดเห็นยังไงบ้าง
ทุกๆปีเราจะมีความสุขร่วมกัน
ใช่
แต่คือมันมีแง่คิดอยู่แล้วแหละ
ครับขอบคุณครับ
ครับเป็นการ
หมายถึงว่าให้เดินทางปลอดภัย
ตอบคำถามของพิธีกรบนเวทีนะครับ
นะครับ ครับมีสติในการขับขี่ไปไหนมาไหน
ว่าคำว่า มาดีไปดี อันนี้หมายความว่ายังไง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับทางเทพีหรือทางสงกรานต์ตอบว่าเรื่องการเดินทางนะครับ
พี่น้องอาจจะสงสัย นะครับว่า
คำว่ามาดีนะคะกับไปดีนะคะก็คือ ขอให้เดินทางปลอดภัยอย่าประมาทมีสติเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพค่ะ ขอบคุณค่ะ
มีสติในการขับรถไปไหนมาไหน
ตได้บอกนะคะว่า
ไปดีมาดีนะครับ
ป้ายเดินทางไปดีมาดีได้ติดอยู่ที่ทางเข้าตำบลของเราดิฉันก็คิดว่า
แปลว่าอะไร
ไปดีก็มาดีก็คือให้เดินทางมาเที่ยวตำบลเราด้วยความปลอดภัย และมีความรู้สึกดีๆมีความสุขที่ได้มาตำบลเราค่ะ แล้วที่เดินทางไปและไปดีนะคะก็คือเดินทางกลับด้วยความปลอดภัยกลับไปพร้อมด้วยความรู้สึกดีๆจากชาวตำบลดงน้อยของเราทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ
ไปดีมาดีหมายความว่าอย่างไรนะครับสำหรับ
คำถามนะครับคำถามก็คือว่า
ขับรถปลอดภัย
ขับรถปลอดภัย
มีความระมัดระวัง
ระมัดระวังนะครับ มีอีกไหมครับ มีแค่นี้นะ
คำถามนะคะที่บอกว่าไปดีไปดี
ครับหมู่ที่8 หมู่ที่ 9
มาดี
มาดีนะคะก็ ดิฉันคิดว่าให้เดินทางปลอดภัยค่ะเดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะแล้วก็ ค่ะแล้วก็ ให้ไปถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างปลอดภัยค่ะขอบคุณค่ะ
หมายถึงอย่างที่โฆษณาเขาพูดไปนะคะ ตั้งสติก่อนสตาร์ทขับรถโดยไม่ประมาท ทั้งไปและกลับเดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
หมู่ที่ 11 และหมู่ที่ 12 ค่ะ ค่ะ ไปดีมาดีนะคะ หมายถึงความมีสติในการขับขี่ การไม่ประมาท การไม่ใจร้อน และจะไปปลอดภัยตลอดทางค่ะ ขอบคุณค่ะ
อย่าส่งผิดนะครับอย่าส่ง
ครับสำหรับ การตอบคำถามแล้วก็ การ ถามเกี่ยวกับบนเวทีก็ขอยุติตอนนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ